แนวคิดของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราพูดถึงแนวคิดเนี่ยการที่มันมีแนวคิดของคนนะครับมาอธิบายอะไรบางอย่างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะออกมาในรูปของทฤษฎีนะครับ ซึ่งการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันสามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีอยู่สองทฤษฎีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละทฤษฎีนะครับว่าแต่ละทฤษฎีเนี่ยมันพูดถึงอะไร แล้วก็ข้อจำกัดของแต่ละทฤษฎีเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ทฤษฎีแรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเราเรียกว่าทฤษฎีการชนกันนะครับหรือ collision theory นะครับทฤษฎีการชนกันเนี่ยบอกไว้ว่านะครับปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนที่มาชนกันของอนุภาคของสารตั้งต้นก่อน นะครับแต่นะครับ แต่ฟังดีๆนะ การเคลื่อนที่มาชนกันของอนุภาคของสารตั้งต้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งที่อนุภาคของสารตั้งต้นมาชนกันเนี่ยแล้วจะเกิดปฏิกิริยาเคมีเสมอนะครับมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับมันขึ้นอยู่กับสองปัจจัยนะครับปัจจัยที่หนึ่งก็คือพลังงานจลน์ของอนุภาคที่เคลื่อนที่มาชนกันเนี่ย มันจะต้องมีค่าสูงมากพอระดับหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ระดับที่ มันจะสร้างสามารถสร้างพันธะไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้เนี่ย มันต้องระดับไหนนะครับ อันที่สองนะครับเขาบอกไว้ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับทิศทางการชนของอนุภาคด้วยนะครับ การชนกันของอนุภาคเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้เนี่ยนอกจากว่าพลังงานจลน์สูงพอดังข้อที่หนึ่งแล้วนะครับข้อที่สองก็คือโมเลกุลทั้งสองเนี่ยหรือมากกว่าสองเนี่ยของสารตั้งต้นนะครับมาชนกันเนี่ยต้องชนกันในทิศทางที่เหมาะสมด้วย ต้องชนกันในทิศทางที่เหมาะสมด้วย ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นปฏิกิริยาของแก๊สไฮโดรเจนนะครับทำปฏิกิริยากับแก๊สไอโอดีน นะครับทำปฏิกิริยากับไอโอดีนที่เป็นสถานะแก๊สนะครับ ปกติไอโอดีนเนี่ยเป็นของแข็งนะครับเป็นของแข็งแต่ปกติมันระเหิดได้นะครับคำว่าระเหิดก็คือเปลี่ยนจากของแข็งกลายไปเป็นไอ แก๊สไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับไอโอดีนเนี่ยสิ่งที่เราได้เราจะได้ก๊าซที่ชื่อว่าไฮโดรเจนไอโอไดด์นะครับแต่จากรูปในหนังสือครับ เราเห็นไหมครับถ้าไฮโดรเจนนะครับชนกับไอโอดีนในทิศทางที่มันไม่เหมาะสม ดังรูปกอไก่เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลิตภัณฑ์ไฮโดรเจนไอโอไดด์ได้ไหมครับไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิด ไฮโดรเจนชนกับไอโอดีนในทิศทางที่เหมาะสมเนี่ย นะครับและมีพลังงานจลน์สูงมากพอเนี่ย ก็จะเกิดผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าไฮโดรเจนไอโอไดด์นะครับ ดังแสดงในรูปขอไข่ ซึ่งนะครับเมื่อกี้พี่เพิ่งพูดไปว่าการชนกันเนี่ยนะครับการชนกันของอนุภาคของสารตั้งต้นเนี่ยจะต้องมีพลังงานที่สูงมากพอนะครับที่จะเกิดปฏิกิริยาได้ ถามว่าไอ้พลังงานตัวนั้นคืออะไรนะครับพลังงานตัวนั้นเนี่ยเราเรียกว่าพลังงานก่อกัมมันต์หรือ activated energy นะครับจะเรียก activation energy ก็ได้หรือ activated energy ก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาเราดูกราฟเนี่ยนะครับถ้าเกิดพี่เขียนกราฟ ของการเกิดปฏิกิริยาเนาะ โดยที่แกน x คืออะไร แกน x คือการดำเนินไป ของปฏิกิริยา ส่วนแกน y คือ E หรือพลังงานนั่นเองนะครับ สมมุติว่าให้พลังงานของสารตั้งต้นมีค่าค่าหนึ่งนะครับ สารตั้งต้นเนี่ยเราใช้คำว่า reactant นะครับ ดูนะครับ เมื่อสารตั้งต้นชนกันเนี่ยนะครับพลังงานศักย์ของสารตั้งต้นจะมีค่าสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จนถึงค่าค่าหนึ่ง นะครับ แล้วก็เกิดปฏิกิริยากลายมาเป็น products นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่านะครับจากกราฟนะครับ สารตั้งต้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันมีพลังงานเริ่มต้นของมันอยู่แล้วถูกไหมครับ เริ่มต้นเนี่ยมันมีพลังงานเริ่มต้นของมันอยู่แล้วที่ค่าค่าหนึ่ง นะครับ เราอาจจะเรียกมันว่า อี อาร์ ก็ได้ อี อาร์ คืออะไร energy ของ reactant นะครับ เมื่อมันชนกัน นะครับจนมีพลังงานมากพอ ชนะจุดๆนี้ได้ นะครับ จึงจะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ แน่นอนผลิตภัณฑ์นะครับก็จะมีค่าค่าหนึ่งเราอาจจะเรียกมันว่า อี พี ก็ได้ ก็คือ energy ของ product ไอ ระยะนะครับตั้งแต่พลังงานสารตั้งต้นไปจนถึงจุดที่สูงสุดเนี่ย เราเรียกมันว่า อี เอ นะครับหรือ activation energy activation energy ภาษาไทยเราเรียกว่าพลังงานก่อกัมมันต์นะครับ ตามทฤษฎีนี้หมายความว่านะครับ อนุภาคของสารตั้งต้นเนี่ยจะชนกัน จนเกิดปฏิกิริยาได้เนี่ยจะต้องเอาชนะ อี เอ นะครับ ถ้าเปรียบเสมือน นะครับอันนี้เป็นภูเขา อันนี้เป็นภูเขาเนาะ สารตั้งต้นคือจุดเริ่มต้นของเรา เราอยากจะไปถึงเส้นชัยซึ่งเป็น product ของเราเนี่ย นะครับ อี เอ ก็เปรียบเสมือนว่าอะไร เปรียบเสมือนความสูงของอะไร ความสูงของภูเขาที่เราต้องเดินไปให้ถึงถูกไหมครับ ถ้าเราอยากจะ เดินทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดที่เป็นเส้นชัยของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้อง ถ้าเปรียบเสมือนเราเดินขึ้นเขานะเราจะต้องเดินไป จนถึงจุดที่สูงที่สุด นะครับเราต้องเดินไปจนถึงจุดที่สูงที่สุดก็คือยอดเขา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยปฏิกิริยาจะเกิดเองได้ นะครับเมื่อใดก็ตามอนุภาคของสารตั้งต้นเนี่ย ชนกันยังไงก็แล้วแต่พลังงานเนี่ยมันไม่สูงถึง อี เอ มันจะเป็นยังไงผลิตภัณฑ์จะเกิดไหมครับ ไม่เกิดเพราะว่ามันจะ ไหล ย้อนกลับ นะครับ ถ้าตราบใดที่เรายังเอาชนะ อี เอ ไม่ได้นะครับผลิตภัณฑ์มันก็จะไหลย้อนกลับแต่อย่าลืมนะครับต่อให้ชนกันจำทฤษฎีการชนกันได้ไหมต่อให้ชนกันจนมีพลังงานสูงกว่า อี เอ ปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นตลอดเวลาไหมครับ ไม่ใช่ มันติดเงื่อนไขข้อที่สองด้วยก็คือการชนกันเนี่ยนอกจากพลังงานสูงจนชนะ อี เอ ได้แล้วจะต้องมี มีอะไรครับทิศทางที่ทิศทางการชนกันที่เหมาะสมด้วย นะครับ โอเคนะอันนี้คือทฤษฎีแรกนะ ทีนี้ครับ ทฤษฎีแรกเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดอยู่มีข้อจำกัดในการอธิบาย ก็คือมีนักวิทยาศาสตร์เขาท้วงว่าเอ้ยถ้าเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันเกิดการชนกันจนมีพลังงานสูงมากพอแล้วก็ชนกันในทิศทางที่เหมาะสม แล้วไอ้ส่วนของเรื่องของพันธะเคมีล่ะ พันธะเคมีของสารตั้งต้นมันสลายไปตอนไหน พันธะเคมีของ เอ่อผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหน ทฤษฎีการชนกันบอกว่าอธิบายไม่ได้ ถูกไหมครับทฤษฎีการชนกันพูดถึงแต่เรื่องอนุภาคมาชนกัน แล้วก็ต้องชนกันในทิศทางที่เหมาะสมมีพลังงานมากพอ ทฤษฎีการชนกันพูดแค่นี้นะครับ แต่ในเรื่องของพันธะเคมีเนี่ยทฤษฎีการชนกันอธิบายอะไรไม่ได้เลยก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์นะครับพยายามอธิบายแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับพันธะเคมีนะครับโดยการสร้างทฤษฎีขึ้นมาอีกทฤษฎีหนึ่งชื่อว่าทฤษฎีสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้นนะครับหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า activated complex theory นะครับ ทฤษฎี activated complex theory เนี่ยนะครับเขากล่าวไว้ว่าไงเขาบอกว่าเมื่ออนุภาคของสารตั้งต้นเนี่ยเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กันนะครับในระยะที่เหมาะสม ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ของพันธะเคมีของสารตั้งต้นก็คือสารตั้งต้นเนี่ยพันธะเคมีของสารตั้งต้นเนี่ยจะอ่อนลงนะครับ จนสลายไปในที่สุดและเริ่มมีพันธะเคมีอันใหม่ขึ้นมานะครับเกิดขึ้นระหว่างอะตอม สารตั้งต้นสองชนิดนะครับกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับเรียกสาร ในภาวะนั้นว่าสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้นนะครับหรือ activated complex นะครับซึ่งไอ้ activated complex เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนมันก็อยู่ตรงตำแหน่งจุดสูงสุดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันเมื่อมันอยู่ที่ตำแหน่งจุดสูงสุดเนี่ย ในความเป็นจริงก็คือมันสามารถที่จะไหลกลับไปเป็นสารตั้งต้นก็ได้หรือมันพร้อมที่จะเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้ นะครับเป็นได้ทั้งสองอย่าง เราจึงเรียกสภาวะนี้ว่าเนื่องจากมันไปทางไหนก็ได้ถูกไหมครับมันไปข้างหน้าไปเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้มันย้อนกลับกลับมาเป็นสารตั้งต้นก็ได้ เราจึงเรียกสภาวะนี้ว่าสภาวะ transition นะครับ transition แปลว่าการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเขียนกราฟนะครับ ของ activated complex theory นะครับ สิ่งที่เราได้นะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างขอยกตัวอย่าง เช่นนะครับถ้ามีโมเลกุล ของสารตั้งต้นเป็น เอ สอง บวก บี สอง นะอันนี้เป็นสารตั้งต้น นะครับ เกิดการชนกัน นะครับและกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น สอง เอ บี ถามว่าสมการเขียนได้ไงเขียนได้อย่างนี้ครับ เอ สอง บวก บี สอง ไปเป็น สอง เอ บี อย่างนี้ นะครับ สิ่งที่ กราฟนี้นะครับอธิบายได้ก็คือ โมเลกุลของ เอ สอง กับ บี สอง เนี่ยนะครับจะเคลื่อนที่เข้ามาในระยะที่เหมาะสมนะครับ จนเกิดภาวะไหน ภาวะที่ เอ สอง เนี่ย เริ่มสลายพันธะเก่า นะครับ ในขณะเดียวกัน บี สอง ก็เริ่มสลายพันธะเก่า นะครับ พร้อมกับไปเชื่อมเป็นพันธะ เอ บี นะครับ พร้อมไปเชื่อมกับพันธะ เอ บี เพราะฉะนั้นจากความรู้ที่เมื่อกี้เราได้มานะครับ เส้นนี้ พลังงานจากสารตั้งต้นนะครับ จนถึงยอด ตรงนี้เราเรียกว่า พลังงานก่อกำมันถูกไหมครับหรือ อี เอ นะครับ พลังงานก่อกำมันหรือ อี เอ และอีกค่าค่าหนึ่งก็คือดูดีนะครับ ผลต่างนะครับผลต่าง ระหว่างสารตั้งต้น กับผลิตภัณฑ์นะครับ เราเรียกตรงนี้ว่า delta E นะครับ จำได้ไหม พลังงานของสารตั้งต้นเรียกว่า อี อาร์ อี อาร์ คือ energy of reactant นะครับ ส่วน พลังงานของผลิตภัณฑ์เราเรียกว่า อี พี หรือ energy of product นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ จากกราฟนะครับ โมเลกุลของ เอ สอง เนี่ยจะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กับ บี สอง นะครับ ในระยะที่เหมาะสม แล้วมันก็เกิดนะครับการเปลี่ยนสภาวะ สภาวะนั้นเรียกว่า transition นะครับ transition ยังไงก็คือโมเลกุลของสารตั้งต้นเริ่มที่จะสลายพันธะเดิมทิ้ง พร้อมกับพร้อมๆกับการสร้างพันธะใหม่นะครับ สภาวะนี้เราเรียกว่าสภาวะ transition ไอโมเลกุลตรงนี้เราเรียกว่าสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้นหรือ activated complex ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย activated complex ไม่มีอยู่จริงนะครับ มันเป็นแนวคิดที่เอามาอธิบายเฉยๆ activated complex ไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ เป็นแนวคิดที่เอามาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในปฏิกิริยาเคมีเฉยแน่นอนเมื่อมันอยู่ในสภาวะ transition เนี่ยมันจะไหลกลับมาเป็นสารตั้งต้นเหมือนเดิมก็ได้ หรือมันจะเกิดไปเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้นะครับ แล้วก็มีค่าสองค่านะจากพลังงานสารตั้งต้นไปจนถึงยอดสูงสุดเราเรียกว่าพลังงานก่อกำมันหรือ activation energy นะครับ ส่วนผลต่างระหว่างสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์เราเรียกว่า delta E นะครับ delta E ซึ่งปฏิกิริยาเคมีต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมีพลังงานก่อกำมันหรือ activation energy เนี่ยที่ไม่เท่ากันนะครับ การที่ปฏิกิริยาแต่ละปฏิกิริยาเนี่ยมันมีพลังงานก่อกำมันที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันจะส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีด้วยนะครับ โดยเขากล่าวไว้ว่าปฏิกิริยาไหนนะครับมีค่า activation energy ที่ต่ำปฏิกิริยานั้นจะเกิดได้เร็วนะครับ ปฏิกิริยาไหนที่มีค่า activation energy สูง ปฏิกิริยานั้นจะเกิดได้ช้านะครับ เราลองมาดูกราฟกันนะครับ สมมุติพี่เปรียบเทียบระหว่างกราฟปฏิกิริยาเคมีสองกราฟนะครับ เป็นแบบนี้ กับแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ อันนี้คือ reactant ถูกไหม อันนี้คือ reactant ถูกไหมครับ อันนี้คือ product อันนี้คือ reactant อันนี้คือ product มองดูคร่าวๆนะครับ มองดูคร่าวๆสองปฏิกิริยานี้มีรูปกราฟที่คล้ายกันนะครับ มีรูปกราฟที่คล้ายกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คืออ่าสมมุติพี่ให้รูปนี้เป็นรูป A เนาะ รูปนี้เป็นรูป B สิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ รูป A ครับ อี เอ แค่ไหนพอ อี เอ แค่ ตรงนี้เองถูกไหมครับ แต่รูป B ล่ะ รูป B คือ อี เอ เป็นเท่านี้ โอเคเนอะ จากกราฟอะครับ ระหว่างรูป A กับรูป B อันไหนพลังงานก่อกำมันหรือ activation energy ต่ำกว่ากันครับ ดูจากกราฟ รูป A ถูกไหมครับ แสดงว่าสองปฏิกิริยานี้ ปฏิกิริยาไหนเกิดเร็วกว่าครับ ปฏิกิริยานี้ถูกไหมครับ อี เอ ต่ำนะครับ ปฏิกิริยาเกิดได้เร็ว อี เอ ยิ่งสูง ปฏิกิริยาเกิดได้ช้า คิดง่ายๆเนอะเหมือนตอนเราเดินขึ้นภูเขาเนอะ ภูเขายิ่งเตี้ยเท่าไหร่นะครับ เหมือนเราเดินขึ้นภูเขา ภูเขายิ่งเตี้ยเท่าไหร่ เราเดินทางง่ายไหม ง่ายใช่ไหม แต่ถ้าเกิดภูเขาสูงอะ ภูเขาสูงกว่าจะขึ้นไปถึง ยากไหมครับ ยากใช่ไหมครับ พอ ภูเขายิ่งสูงเท่าไหร่ มันขึ้นยากถูกไหมครับ มันก็เลยใช้เวลานาน นะครับ มันก็เลยใช้เวลานาน แต่ภูเขาที่มันเตี้ยเนี่ยนะครับ มันใช้เวลาสั้นกว่า สรุปแล้วนะครับ ขอสรุปอีกทีหนึ่งจากสองทฤษฎีนะครับ คือทั้งทฤษฎีการชนกันและทฤษฎีสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้นนะครับ สรุปได้ว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นอยู่กับอะไรบ้างครับ หนึ่ง ความถี่ของการชนกันของอนุภาค ถ้ายิ่งมีความถี่ในการชนกัน ความถี่ก็คือจำนวนครั้งอะครับ ในการชนกันของอนุภาค ยิ่งมีความถี่สูงก็คือจำนวนครั้งที่ชนกันบ่อยแค่ไหนเนี่ย อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะมากขึ้นด้วย นะครับ สองก็คือจำนวนอนุภาคที่มีพลังงานสูงอยู่แล้วอย่างที่บอกเนอะอนุภาคเวลามันชนกันเนี่ยมันจะเกิดการถ่ายเทพลังงานให้แก่กันนะครับ ถ้าอนุภาคจำนวนอนุภาคที่มีพลังงานสูงเนี่ยมีอยู่มาก มันก็ยิ่งจะชนกันเยอะแยะเต็มไปหมดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายเทพลังงานมันก็เกิดขึ้นได้เร็ว นะครับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็เกิดได้เร็วด้วย แต่ถ้าจำนวนอนุภาค ที่ไม่มีพลังงานสูงเนี่ยมีอยู่น้อย กว่ามันจะชนกันแล้ว มีพลังงานสูงกว่า อี เอ เนี่ย มันก็ นานถูกไหมครับ มันก็เกิดได้ช้า อันที่สามนะครับก็คือปรากฏการณ์นี้ก็คือ ถ้าพลังงานก่อกำมันเนี่ยของปฏิกิริยานะครับ มีค่าต่ำ ปฏิกิริยาเกิดเร็ว ถ้าพลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยามีค่าสูง ปฏิกิริยาเกิดได้ ช้า นะครับ อันนี้คือสามหลักเนาะ อย่าลืมนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันชนกันพลังงานสูงมากพออย่างเดียวไม่ได้มันต้องชนกันในทิศทางที่ที่เป็นไงด้วย ที่เหมาะสมด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ พลังงานในการดำเนินไปของปฏิกิริยาเนี่ยนะครับเราแบ่งออกเป็นสองแง่นะครับตามการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน นะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทหนึ่งคืออะไรหนึ่งคือปฏิกิริยาการดูดความร้อนนะครับเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า endothermic นะครับ thermic แปลว่าความร้อนนะครับ endothermic reaction กับปฏิกิริยาคายความร้อนเราเรียกว่า exothermic exo แปลว่าข้างนอกนะครับ thermic แปลว่าความร้อนเพราะนั้นก็คือเอาความร้อนออกข้างนอกก็คือคายความร้อนนั่นเอง exothermic reaction ทีนี้ครับจากกราฟเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอันไหนเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนหรือปฏิกิริยาคายความร้อน นะครับ เรามาดูอันนี้นะครับ จากทฤษฎีนะครับเขาบอกไว้ว่าเมื่อใดก็ตามนะครับ ที่พลังงานของสารตั้งต้นเนี่ย ดูนะ อันนี้สารตั้งต้นถูกไหมครับ reactant อี อาร์ นะครับ มีค่าน้อยกว่า products น้อยกว่ายังไงดู ตรงนี้เป็น อี อาร์ ใช่ไหมครับตรงนี้เป็น อี พี ใช่ไหม ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะตรงนี้เรียกว่า delta E ใช่ป่ะ delta E ใช่ไหมครับ เมื่อใดก็ตามที่ระดับพลังงานของสารตั้งต้นเนี่ยมันน้อยกว่า พลังงานของผลิตภัณฑ์เนี่ย นะครับปฏิกิริยานี้เราจะเรียกว่า endothermic reaction ปฏิกิริยานี้นะครับเรียกว่า endothermic reaction หรือภาษาไทยก็คือมัน เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนั่นเอง ดูดความร้อน นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ พลังงาน ของสารตั้งต้น มีค่ามากกว่าผลิตภัณฑ์ หรือพูดในอีกแง่หนึ่งก็คือพลังงานของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าสารตั้งต้น นะครับมันอยู่ต่ำกว่าสารตั้งต้น เราจะเรียกมันว่า exothermic reaction ตรงนี้คือ delta E ใช่ไหมครับ เราจะเรียกมันว่า exothermic reaction นะครับ หรือภาษาไทยเราเรียกว่าปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราทบทวนเรื่องเดิมนะครับ เรื่อง activation energy จากกราฟอะครับถ้าเกิดเราดูระหว่างปฏิกิริยาดูดความร้อนกับปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับ ปฏิกิริยาไหนมันเกิดส่วนใหญ่เนาะปฏิกิริยาไหนมันเกิดยากหรือเกิดได้ช้าปฏิกิริยาไหนมันเกิดได้เร็วอะครับ ถ้าดูจากกราฟการดูดความร้อนกับการคายความร้อน โดยทั่วไปปฏิกิริยาดูดความร้อน จะเกิดได้ ช้านะครับรู้ได้ไงอ่ะ ทำไมรู้ว่าปฏิกิริยาคายดูดความร้อนเกิดได้ช้า ก็นี่ไง อี เอ เท่านี้เนี่ย ถูกปะ อี เอ มากถูกไหมครับ แต่ส่วนใหญ่ปฏิกิริยาคายความร้อนเกิดได้เป็นไงเร็ว เพราะ อี เอ แค่นี้เอง ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โดยทั่วไปเป็นอย่างนี้หมดนะครับปฏิกิริยาดูดความร้อนเนี่ยเนื่องจากพลังงานก่อกำมันเนี่ยมันสูง การจะเกิดปฏิกิริยาเกิดได้ช้านะครับ ส่วนปฏิกิริยาคายความร้อนเนี่ยเนื่องจากพลังงานก่อกำมันมันน้อยนะครับปฏิกิริยาเคมีเลยเกิดได้เร็ว ข้อสิบครับดูโจทย์ครับพิจารณาสมการผันกลับได้คำว่าสมการผันกลับได้หมายความว่าปฏิกิริยาไปข้างหน้าก็ได้ย้อนกลับก็ได้นะครับระหว่าง A บวก สอง บี ไปเป็น สาม ซี บวก ห้า ดี พลังงานของสารตั้งต้น A และ B เนี่ยน้อยกว่าพลังงานของ C และ D อยู่ สองร้อยห้าสิบ กิโลจูล ถ้าค่าพลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยาย้อนกลับเท่ากับ ห้าร้อย กิโลจูล เขาถามว่าปฏิกิริยาไปข้างหน้าเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเป็นแบบใด และพลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยาไปข้างหน้าเนี่ย มีค่าเท่าใด อ่ะเราลองมาดูวิธีทำครับ A บวก สอง บี ไปเป็น สาม ซี บวก ห้า ดี นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไงพลังงานของสารตั้งต้น A กับ B เนี่ย มันน้อยกว่า C บวก C บวก D อยู่นะ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่อ่ะ ตึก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 ลากเส้นไป ตรงนี้น้อยกว่าอยู่สองร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วครับ อี เอ ของปฏิกิริยาย้อนกลับเนี่ย อี เอ ของปฏิกิริยาย้อนกลับนะครับ เท่าไหร่แล้ว ห้าร้อย ตรงเนี้ย อี เอ ของปฏิกิริยาย้อนกลับเนี่ยย้อนกลับคือเป็นอย่างนี้นะ ห้าร้อย เขาถามว่าสรุปแล้วไอ้ปฏิกิริยาไปข้างหน้าอย่างเงี้ย นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานแบบใด ปฏิกิริยาไปข้างหน้าครับสุดท้ายแล้ว Product เนี่ยพลังงานมันสูงกว่าสารตั้งต้นใช่ไหม สูงกว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับ อี เอ ไปข้างหน้า อี เอ ไปข้างหน้าจับมาทำไมกัน คือเส้นสีน้ำเงินนี้ใช่ไหมจับมา บวกกันได้เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลจูลตอบข้อ ตอบข้อสองครับ ข้อสิบตอบข้อสอง ถัดไปครับ ข้อสิบเอ็ดครับ พิจารณาสมการ A บวก สอง บี ไปเป็น C บวกสองร้อยแปดสิบกิโลจูล เป็นสมการที่หนึ่ง สอง เอ็กซ์ บวก Y บวกหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลจูลไปเป็น สาม แซด เป็นสมการที่สอง ถ้าระดับพลังงานของสารตั้งต้นในปฏิกิริยาที่หนึ่งและสองเนี่ยเป็นห้าร้อยและสามร้อยแปดสิบกิโลจูลตามลำดับ ระดับพลังงานของผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาที่หนึ่งและที่สองเนี่ย มีค่ากี่กิโลจูลตามลำดับ ข้อสิบเอ็ดมาดูวิธีทำนะครับ มีสองปฏิกิริยานะ มีสองปฏิกิริยาระหว่างปฏิกิริยาที่หนึ่งกับปฏิกิริยาที่สอง ปฏิกิริยาที่หนึ่งเนี่ย A บวก สอง บี ไปเป็น C บวกสองร้อยแปดสิบ ถ้าพลังงานอยู่ทางฝั่งขวาของผลิตภัณฑ์นะครับแสดงว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยคายพลังงานออกมา อันนั้น A บวก B ไปเป็น C คายมาเท่าไหร่ล่ะ คายมาเท่ากับ สองร้อยแปดสิบกิโลจูล สองร้อยแปดสิบคือเดลต้า E นะ แต่ถ้าเกิดพลังงานไปอยู่ทางซ้ายเนี่ยแสดงว่ามันดูดพลังงานเข้าไปเมื่อมันดูดพลังงานเนี่ย ผลิตภัณฑ์จะอยู่สูงกว่า ก็คือ x บวก y ไปเป็น z นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ปฏิกิริยาดูดพลังงานย้ำอีกทีนะดูดพลังงาน ผลิตภัณฑ์จะมีพลังงานสูงกว่าสารตั้งต้นถ้าเป็นการคายพลังงานผลิตภัณฑ์จะมีพลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้น ทีนี้เขาบอกว่า พลังงานของสารตั้งต้นของหนึ่งอ่ะเป็นห้าร้อยอ่ะเออตรงนี้เป็นห้าร้อย ส่วนอันนี้เป็นสามร้อยแปดสิบ นะครับ เขาถามว่าแล้วพลังงานของผลิตภัณฑ์เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันนี้ห้าร้อยแต่ C อยู่ต่ำกว่ามาสองร้อยแปดสิบจับมาทำไม อี พี เท่ากับ ห้าร้อยลบสองร้อยแปดสิบตอบ สองร้อยยี่สิบกิโลจูล ส่วนอันนี้เริ่มต้นสามร้อยแปดสิบ เสร็จแล้ว อี พี เนี่ยอยู่สูงกว่าก็ต้องจับไป บวกเป็น ห้าร้อยกิโลจูล พันตอบข้อไหนครับสองร้อยยี่สิบกับห้าร้อยตอบข้อ ตอบข้อสามนะครับ ข้อสิบสองครับ การเปรียบเทียบพลังงานก่อกำมันและการบอกชนิดของปฏิกิริยา A และ B นะครับเป็นดังรูป ข้อใดถูกต้องครับ ดูจากรูปนะครับรูปเนี่ย ปฏิกิริยา A เป็นเส้นทึบ B เป็นเส้นปะ นะครับ อี เอ ของปฏิกิริยา A กับของ B เนี่ย เปรียบเทียบกันนะ B เป็นเส้นปะนะครับ A เป็นเส้นทึบ พลังงานก่อกำมันของปฏิกิริยา A กับ B ใครมากกว่าครับ อ่า A มากกว่า B นะครับ A มากกว่า B แต่ปฏิกิริยา A เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคาย ดูดความร้อนนะครับปฏิกิริยา B เป็นปฏิกิริยา คายความร้อนตอบข้อ ตอบข้อสองครับตอบข้อสอง